เพชรพี่นัทบอกว่าสมัยก่อนพี่นัทพูด
อย่าสองหลาย FC
อืม
เพราะใช่ไหม
แขน
จริงปะ
กับข้าววันนี้
ช่วงโปรโมชั่นเด้อ
หืม
ช่วงโปรโมชั่น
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 ถ้าพูด
อ๋
ใช่
ไม่เพราะ
อ
อ๋อ
ถ้ามีคนจองเยอะเด้อ
ใช่
พูดไม่เพราะก็สามารถดีดออกไปได้
โอ้
อืม
เมื่อไหร่ก็ได้
เหรอ
โอ
อะไรจ๊ะจ๋าจ๊ะจ๋า
้ย
นกเขาทวงตาแม่อะนกเขาห่วง คุณเกสรหญิง นกเขาห่วงแม่ แขนหรือขาพี่นัท
อืม อืม
ขาหมู
อืม
ขาค่อย
อืม อืมหนูก็ถึงสามหมื่นไลค์แล้ว
เอาปิดติบเข่า
งั้นหนูขออนุญาตลงก่อนเนาะทุกท่าน
ขา
เอา
ฝากไปช่องน้องเบียร์พี่นัทนะคะ
อืม อืม
มาเด้อมาเด้อ
หนูก็ถึงบ้านแล้วกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เมตตาเนาะแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนหนูนะ
อืม
ก็ตอนนี้
อืมต้มเป็น
ก็ ถึงบ้านแล้วปลอดภัยทางข้าวนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
แซ่บบ่
เดี๋ยวไปที่ช่องพี่นัทกับน้องเบียร์กันต่อนะคะ ขอบคุณสำหรับไลฟ์นี้บ๊ายบายนะคะ
อื้อหือ
หมูมะพร้าว
อร่อยไหมใช่
แซ่บบ่ กินเข้าไป เดี๋ยวไปมาตอนข้อลง FC หนูกินแจ่วขม เป็นพ่อหนูนานะ FC
มาถ้าเบียร์บ่บ่กล้ากินตับแต่อันนี้เบียร์กล้ากินเดี๋ยวนี้
เมื่อก่อน อืม เมื่อก่อนหนูไม่กินแจ่วขม
ทำไมอ่ะพี่นัท
เพราะมันขม
อื
เพราะ
อาบ
ม
มันคม
น้ำอาบแล้วค่ะ อาบน้ำแล้ว
อือหือ
เพราะมันขม
อืมก็ผักเขม้อร่อยพี่อืม
อืม วันเนี้ย FC เราจะได้นอนสองคน
ผมไม่ขอ
อื
แบบสงบสงบแล้ว FC
ม
ไม่มีใครชนหัวชนใช่ไหม
อืม ใช่ ไม่มีใครตบให้ได้ยิน
อืมเจ้าชิงเงาเหมือนกันเนี่ย
อืม อืมเหมือนบอ FC แต่มันก็ยังไม่วายหรอกที่จะโทรกลับมา
หืม
เอ้ย FC เคยมีอยู่ครั้งโทรมาตอนตีสาม
หืมใครอะ
ไม่รู้ไอ้เตี้ยอ้วนตั้นแถวไหนเนี่ย
โทรมาทำไมอ่ะ
เอ้ยเป็นยังไงตื่นหรือยัง ลุกขึ้นมาเยี่ยว FC ที่บ้าน จะตื่นขึ้นมาโทรหาคนอื่น เพื่อ หนูถามหน่อยดิเพื่อฮะหืมมันตื่นคนเดียวไม่ได้ FC มันต้องโทรมาถามว่าคนอื่นตื่นหรือยัง
อืม อู้อ่ะเอาเลยครับกระเดา
หมากกระเดาบขมดอก
ผม
ขมเป็น
หืม
หวานเป็นลมขมเป็นยา
สูงว่ะ
FC คิดว่าเขาไม่อยู่เนี่ยหนูจะสบายเหรอ
อืม อืม
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวหกโมงเช้าก็โทรมาปลุกแล้ว โทรมาหาหนูเพื่อเนาะ
กินหอดเนาะ
โอ้ยบ่ต้องคิดฮอดปานนั้นหรอกอืม
อืม
เปียตัด
ต้มเป็ด
อืมต้มเป็ด
ต้มสมๆครับในการเลยเนาะ
อืม
อืมโอ้สดน้ำเนาะ
โล่งคอ
อือหือ
อืมแซ่บกินข้าวกันเด้อ FC เด้อ
อร่อยไหม
หน่อยว่าเจ็บ
อันนั้นลาบ ลาบเป็ดที่กัน
หลักเป็ด เราตระกูลเป็ด
มันเป็นเล็กไก่นี่
ไป
เบิ่งออกบ่นี่
อืม
นี่
น้องกินทอดเด้อนะคะ มากำลัง
อืม
โอเครับทราบครับนะคะกินข้าวเด้อ
อืม อืมครับครับ
มากินข้าว
อืม
ช่างมันฉันไม่แคร์
อืมครับอืมแล้วก็เมกนะอืม
หลายคนข้องใจแล้วว่าทำไมเราถึงใช้เงินแบบชิลๆเหมือนเมื่อก่อนหนึ่งเราไม่ต้องเสียค่าบ้านเนาะนานเนาะเราก็ใช้ชิลได้อ่ะมันเป็นหลังอธิบายฟัง
อืมไปกินหมูกระทะมาเดี๋ยวซื้อมาฝาก
ใช่ ค่อยจะกินหมูกระทะ
อืม กับอะไร
อืม มันโถเลี้ยงน้องได้นะไอ้ดูดิพาน้องนอน
เนี่ย
ไหน
อืม อืมพาน้องนอนพาน้องกินข้าวไม่ต้องห่วง
อืม
มันโทรศัพท์เด็ก
มันโถชอบเด็ก พี่นกเหนื่อย FC ตีไม้สวัสดีกินด้วยมามาตีไม้มา มาเร็วมาเร็ว
ถ้าทุกคนไปดู MV จะรู้เลยว่าพี่นกเหนื่อยจริงๆ
เหนื่อยมาก
ต้องไปดูไม่เศร้ากินน้ำจนท้องป่องนะ
แดนจักรอบ
โอ้โห
ได้หลายรอบ
ทุกเทคเลยพี่
อยากอืม
อืม รู้ละ
อืม
ยายแกคงไม่รู้ว่าพวกเราเล่น MV
อืม
แม
แกแกคง
เขาเห็น่วิ่งไป
ละโม
เข้าใจว่าพวกเรา
วิ่งมา
เมาเหล้า
มองว่า
อืม แล้วพี่เพชรก็เห็นน้องเมาก็เลยเอาใส่รถ
อืม
คือยายไม่รู้ว่าพวกเรากำลังถ่าย MV
กินด้วยกินด้วยมามามาตีไม้มากินข้าวให้ตีไม้มา
ไม่ไม่ไม่ ไม่รู้กินไม่รู้
กินข้าวกินข้าว อืมหัวไปใหญ่
อืม
ตัวใหญ่แฮะ
จิ้งหรีด
จริงดิ
ที่ผมที่ผม
กินไหมล่ะ
ขี้ปม
กินมาคิดปมนะ
บอสอย่าไปกินเขาเลย
พี่ไปเอาบ้านเหรอ
อ่ะบ่ทำไอ้ไม่รู้
อืม
เอาเฮ็ดเอาเฮ็ดแล้วหมักผักแบบเหมือนบ้านเนี่ย
กินข้าวเด้อมาเด้อแซ่บแซ่บเด้อกินข้าวเลย
อากาศเย็น
ประกาศกิน
อืม
โอ้โห
เอ้ย
ใบบักใบมะตูมใบมะตูม
เอาอย่างไร
ว่ามันใบใหญ่แท้
น้องหยิบมาจากนม
ใบบักตูมบ้านเนาะ
ทำไมใบใหญ่เนี่ย
ไม่ใช่มะตูมอินเดียมะตูมอินเดียอีกแบบ
กินกับล่าง
อืมชุบน้ำไหมอื้อหือว้าว
ใบนี้ก็มี ใบใหญ่มาก
หึ
ไม่หัวละพา
อืมพรุ่งนี้เช้ามากินข้าวต้มกุ้งนะนาง โอเคไหม
โอ้
เบียร์ไม่อยู่เขาต้มกุ้งนะ
โอ้
พูดให้ใครบางคนมันอยากเออสิ
โอ
คนไม่อ้ยู่เราจะต้มข้าวต้มกุ้งตอนเช้า ฟินฟิน
เกี่ยวกระเทียมโรย
อืม
เจียวกระเทียมโรยเอาผักต้นหอมโรย
แบบอืม
โอ้
อ่า
ยเป็นไง เรา
ติ๋วมือเมื่อมือเด้อ
กิน เราจะหุงข้าวใส่หม้อ FC เนาะ
อืม
บางคนกลับบ้านไปเช้ามาแล้วต้มข้าวต้มกุ้งโอ้โหโรยหอมเจียว
อืม
อื้อหือเอ้ยโรยกระเทียมใส่พริกไทยโอ้ยฟิน
อื ม คิดเมนูออกเร็วแบบแบบเร็วมาเนี่ย ปกติเนี่ยถามแล้วถามอีกได้เนี่ย
อืม
ทำไมกินยัง
คนว่าอยู่เสร็จโจร
โอเค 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 เอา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 
หลอกคนไม่กลับบ้านโอ้ยจะกลับอยู่ดิบ่อยากให้กลับนะมันมืดเด้เนาะ
อืมใช่ใช่นี่พี่นกมา
อัน อันตรายเออพี่นกมาสิ
อืมลกมาลกมา
อืม
พี่นกมาแล้ว
รับสิ่งเนี่ยเราเนี่ย
อืมรถซิ่งมาแล้วโอเคสวัสดีค่ะนะชูอยู่ไหนอ่ะฮะจะรอดูตีน้อยนะคะ
เออ อ่า อืม
โอเค อยู่ใจแล้วนะชูกินข้าวกันเด้อนะชูเด้อ
ขอกินจุ
วันนี้มีก้อย มีก้อยจุ มีอะไรนะ
ไอ้นก
นกมามาข้าวแล้ว
นก ลาบเป็ดน่ากินเป็ดบ่
อืมจริง
อืม
อือหือ
อืม
งอกอืมอืมมันคือจุ
จุเอ้ยปิดปิดปิดพี่นัทไอ้สดเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฟังเพลงมาบ่
ร้องเพลงมาพระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้วจ้ะ
มานกนั่งมุมไหน
น้องมานี่มา
นั่งนี่
มุม
มานี่
นายเพชรได้สะ
ทีนี้ข้างเจ้าเนี่ย
ข้างเจ้า
โอ้มาอันนี้แล้วโอเค มามามา
ด้วย พี่นกนั่งหัวโต๊ะต้อง อะไรนะ
พี่นกมาแล้ว
ฝากบอกคนสวยด้วยครับว่านาชูคิดถึง หนูนานาชูคิดถึง
หืม
สวัสดีค่ะ
อืม โอเค
มีมีคนสวยอยู่สองคนก็
นัดอ่านอยู่
เอ้า
เลยไม่รู้ว่าคนสวยคนไหน
ข้างบนโอเคโอเค
อ๋อ
เห็นแล้วจ้าเออ คนสวยมีอยู่ แหม พูดถูกใจวันนี้นี่เองว่าคนสวยมีอยู่สองคน
เออเออ เออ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 
เอ ยทุกวัน ทุกวันว่าตัวเองสวยคนเดียว
อ่า
FC คิ้วก็บ่มี
อืม
นะไปทำคิ้วกันเถอะ พี่นกพี่นาทำคิ้วดีไหมไปถักคิ้วอ่ะ
ฮะ
อีหยัง
เอออือฮะเฮ
เออ
อ่าอ่า
พระเอก MV หล่าแท้เฮ้ยพี่นกพี่นก
เดี๋ยวรอต้องรอชมรอรอชมแบบเต็ม
ฮะ แมน
แมน
แมนอะไรนะ
โอเคทุกคน
พระเอกมาจ้านะคะป้อนหนูนาสักคำได้บ่พระเอก.
มากินข้าวกันนะครับ มาเด้อ